ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้าง ตั้งแต่ยุคเก่านะครับจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ ทุกวัดนะครับ กับคลิปช่วงนี้นะครับ ผมนำเสนอ คลิปหลวงปู่ทวดจุดจ่ายตังของแต่ละรุ่นแต่ละวัดนะครับ กับสามคลิปที่แล้วนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับ กับวันนี้ เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมจะชี้จุดจ่ายตังค์ก่อนเช่าหานะครับ คือหลวงปู่ทวดรุ่นกระโดดบาตรนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นกระโดดบาตรนะครับ ผมเคยนำเสนอคลิปท่านไปแล้วนะครับ เป็นวัตถุมงคล รูปลักษณ์หลวงปู่ทวดนะครับ ที่จัดสร้างโดยหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ครับหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ต่างนิมิต เป็นเสียงเดียวกันกับลูกศิษย์นะครับ ว่าท่านเป็นหลวงปู่ทวดเป็นภาคภาคหนึ่งของหลวงปู่ทวดนะครับ วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกนะครับ ในรูปหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นดัง ๆนะครับ คือรุ่น เปิดโลกนะครับ ปีสามสองนะครับ และทุกรุ่นนะครับที่ท่านจัดสร้างนะครับ เขาเล่นหากันราคาสูงนะครับ กับเหรียญรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญกระโดดบาทนะครับ ท่านสร้างนะครับ มีคนจัดสร้างนะครับ แล้วให้หลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับ เป็น เหรียญแจกฟรีนะครับ กับหนังสือลานโพนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเหรียญหลักเหรียญหนึ่งของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ในรูปแบบหลวงปู่ทวดนะครับ ที่เขาเล่นหากันสูงนะครับ แล้วก็ของเก๊ เยอะมากนะครับ ผมจึงอยากชี้แจะ ชี้จุดจ่ายตังค์นะครับ ในการเช่าหานะครับ ผู้คน ทางบ้านผู้ชมทางบ้านถึงจะไม่ได้หลงทางนะครับ จุดสำคัญนะครับ ของหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ของเก๊นะครับ ของเก๊ที่ท่านเห็นนะครับที่ทั่วไปนะครับ ของเก๊จะมีเส้น เฉียงอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือเราครับ คือใต้อาสนะครับ ที่หลวงปู่ทวด นั่งอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นขีดนี้นะครับ เป็นขีด ถ้ามีขีด ทางซ้ายมือนี่นี่เป็นของเก๊นะครับ แต่ถ้าเป็นของเก๊ของแท้นะครับ ครับ จะมีเนื้อล้นนะครับ ใต้อาสนะนะครับ เวลาส่องกล้องจะมองเห็นชัดเจนนะครับ เนื้อล้นตรงใต้อาสนะนี่ครับนี่ครับ นี่คือของแท้นะครับ ครับ จุดจุดนี้ครับ จุดตรงนี้นะครับ คือ คือเนื้อล้นนะครับ ถ้าเราส่องด้วยกล้องจะเห็นนะครับ เดี๋ยวดูรูปประกอบนะครับ ของแท้นะครับ ครับ ของแท้นะครับ จะมีเนื้อล้นนะครับ ใต้อาสนะนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะครับ ครับ ดูรูปประกอบเลยนะครับ นี่คือของแท้นะครับ จนขีดสีดำนะครับ เป็นเนื้อล้นนะครับ ใต้อาสนะ ที่หลวงปู่ทวดนั่งดูนะครับ นี่คือของแท้นะครับ ที่ผมนำคลิปนี้นะครับ เพราะว่า เซียนที่ขายหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เขานำ ไปขอบัตรการันตีจากบริษัทการันตีนะครับ บริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ โดยทางบริษัทออกบัตรให้นะครับ ค่าออกบัตรคือสามร้อยนะครับ แต่ว่าเป็นพระเก๊นะครับ เป็นพระเก๊แล้วขายในราเป็นของแท้นะครับ ของเก๊เขาทำบอกบล็อกออกมานะครับ คือจะมีเส้นแตกด้านซ้ายมือนะครับ ครับที่ให้ดูเมื่อกี้นี่นะครับ นี่นะครับ คือเส้นแตกด้านซ้ายมือนี่ครับ นี่คือของเก๊นะครับจำผู้ ท่านผู้ชมจำให้ดีนะครับ ของเก๊จะเป็นเส้นแตกด้านซ้ายมือนะครับ แต่ถ้าของแท้ จะเป็นเนื้อล้นใต้อาสนะนะครับ ครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ เมื่อส่องดูดูด้วยกล้องส่องพระนะครับ เนื้อล้นนะครับ นี่คือจุดจ่ายตังค์นะครับ ถ้าไม่มีเนื้อล้นตรงนี้ ขอผ่านไปเลยครับ รุ่นนี้อย่าเช่าหานะครับ ครับ เพราะว่าท่านจะได้ของเก๊นะครับ แล้วก็ อาสนะที่ท่านนั่งอยู่ครับ จะเป็นผิวนะครับ จะดูแล้วดูด้วยสายตาจะผิวนะครับ ครับนี่ครับจะผิวนะครับ ไม่เส้นไม่ไม่เส้นไม่แข็งทื่อนะครับ นี่คือจุดจ่ายตังค์ของหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ครับวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ดู่ทุกรุ่นนะครับ ต่อไปราคาสูงแน่นอนนะครับ ถ้าผู้ชม เช่าหานะครับ เก็บไว้คือเก็บของแท้นะครับ อย่าเช่าของเก๊นะครับครับ กับคลิปนี้นะครับ ผมให้ดูเต็มที่นะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ กับหลวงปู่ทวดรุ่นกระโดดบาตรผมก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับ จากพงษ์กาฬสินธุ์ครับผม